มีใครอยากได้สูตรน้ำพริกเผาผัดกากหมูกันบ้างคะ มาใครอยากได้สูตร เดี๋ยวเตรียมรอจดสูตรในคลิปวิดีโอนี้จะสอนแบบละเอียดเลยนะคะ ที่แค่เลเรียกน้ำพริกเผาผัดกากหมูก็เพราะว่า สมัยก่อนตอนที่เห็นแม่กับคุณยายทำเขาเอาพริกหอมกระเทียมไปเผา เตาฟืนเตาถ่านนะคะ ตรงที่เตาอ่ะเขาเอาไปวางแล้วก็เผาไว้ กลิ่นมันจะหอมมากๆ แต่สมัยนี้เราไม่ได้เอาไปเผาแล้ว เราใช้เป็นกระทะคั่วเนาะ น้ำพริกสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรที่สามารถเอาไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพได้เลย ใครพอมีลู่ทาง พอมีที่ทางที่จะสามารถขายได้ ก็ทำขายเลยนะคะ หรือจะทำขายทางออนไลน์ได้เลยค่ะ น้ำพริกเผาสูตรนี้เป็นสูตรที่หวานน้อยแล้วก็เผ็ดน้อย สมัยนี้คนไม่นิยมทานเผ็ดกัน ก็จะเป็นสูตรเผ็ดน้อยนะคะ พร้อมจดสูตรกันหรือยังคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใช้หอมแดงทั้งหมด 440 กรัม กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนกลีบใหญ่ทั้งหมด 400 กรัมนะคะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดและนำมาคั่วในกระทะเนี่ยใส่น้ำลงไปนิดนึงนะ ถ้าเป็นกระทะธรรมดากระทะหลุมแบบนี้คั่วใส่น้ำแบบนี้มันจะติดกระทะ ถ้าให้ดีเนี่ยเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เวลาคั่วจะไม่ติดกระทะ แต่ไม่มีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของพริก แค่เลใช้พริกเม็ดใหญ่ 100 กรัม พริกแดงจินดาแห้งเม็ดเล็ก 60 กรัมค่ะ ฟังทันนะคะนำไปตัดค่ะ ตัดแล้วก็ล่อนเอาเม็ดออก ความเผ็ดของพริกจะอยู่ที่เม็ดนะคะ ล่อนเอาเม็ดออกให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ล้างทำความสะอาด และนำมาคั่วไฟอ่อนแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้สำคัญอย่าลืมเลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดล่อนเม็ดให้ออก นี่ส่วนพริกที่เหลืออันนี้เป็นพริกแดงจินดาแห้ง พริกเม็ดใหญ่จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อไว้ เอามาตากนะคะ ที่เหลือเอามาตากเดี๋ยวก็จะเก็บเข้าที่ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมพอเขาสุกแล้วมันก็จะเริ่มติดกระทะ อย่างที่แค่เลบอกเนี่ย ถ้าใช้เป็นเทฟลอนมันจะไม่ติด ถ้ากระทะธรรมดาแบบนี้มันจะติด แต่ไม่มีปัญหาค่ะ ในส่วนของมันหมู แค่เลใช้มันหมูที่ไม่ติดหนัง นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อย่าให้ชิ้นเล็กเกินเวลาหั่น เพราะว่าเวลาเราเอามาเจียวเนี่ย มันก็จะฟีบเล็กๆแบบนี้ค่ะ เจียวโดยใส่เกลือนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำหรือว่าใส่อะไรเนาะ เอามันหมูใส่กระทะแล้วก็ใส่เกลือ เจียวไปเรื่อยๆ ตอนแรกเนี่ยใช้ไฟอ่อนๆเจียว พอกากหมูเริ่มเหลืองแบบนี้ให้เราเร่งไฟแรง เพื่อเป็นการไล่น้ำมัน ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้เหลืองอีกนิดนึงนะคะ ก็ตักออกใช้ได้ ในส่วนของพริกกระเทียมหอมที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาปั่น ปั่นสัก2รอบนะคะ พอดีว่าเครื่องปั่นที่บ้านแรงไม่ดีเนาะ รอบแรกยังไม่ละเอียดมาก หรือเอาไปใส่ครกตำก็ได้นะคะ อยากให้ละเอียด อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ นำมะขามเปียกมาแช่น้ำ 30 นาทีนะคะ ให้มะขามเปียกนิ่มเนาะ พอมะขามเปียกนิ่มเนี่ยก็ คั้นน้ำแบบนี้ได้เลยค่ะ คั้นจนให้น้ำมะขามเปียกมีความเหนียวเหนียวหนืดๆแบบครีมนะคะ ก็สามารถใช้ได้ อ่ะเนี่ยตัดภาพมาให้ดูตอนที่น้ำมะขามเปียกหนืดแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เป็นเนื้อครีมเนื้อคาราเมลเลย จากนั้นก็กรองเอาเนื้อมะขามออกค่ะ กากหมูนะคะที่เราเจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาพักไว้ในกระมัง เอาทิชชู่รองหน่อย เพื่อเป็นการซับมันนะ จะได้ไม่มัน จะได้ไม่เลี่ยนมากเนาะ นี่ค่ะ ตอนตักออกยังไม่เหลืองขนาดนี้ พอพักไว้ข้างนอก เขาก็ยังมีความร้อน เขาก็จะเริ่มเหลืองอีกนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเตรียมผัดกันเลย น้ำมันหมูที่เราเจียวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่พริกที่เราตำหรือว่าปั่นจนละเอียดแล้ว ลงไปผัดค่ะ วันนี้แค่เลใช้เป็นเตาถ่านในการผัดนะ ไฟก็ใช้เป็นไฟกลางๆค่อนข้างอ่อน อย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวพริกจะไหม้ พอน้ำมันเริ่มแห้ง เราก็ใส่น้ำล้างครกลงไป น้ำล้างครกก็ประมาณ 3-4 ทัพพีนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแฉะนะ เดี๋ยวเราก็จะผัดให้เขาแห้ง ใส่ลงไปก่อน ก็ปรุงรสชาติได้ในขั้นตอนนี้เลย น้ำตาลปี๊บค่ะ ทั้งหมด 300 กรัมนะ น้ำตาลเนี่ยต้องใช้เป็นน้ำตาล แค่เลยใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ แล้วก็จะมีกะปิค่ะ 80 กรัม นี่ใส่ทุกอย่างลงไปให้เข้ากันได้เลยนะคะ น้ำมะขามเปียกที่เราคั้นไว้ค่ะ ใช้ช้อนสั้นช้อนแกงกินข้าวแบบนี้ตวงเอา แค่เลใช้ทั้งหมด 12 ช้อนนะคะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยชิมเอาทีหลังเนาะ ขาดเหลือยังไงเนี่ยเราก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบ สูตรของแค่เลรสไม่จัดมาก หวานน้อย เผ็ดน้อย เปรี้ยวกำลังพอดี เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ รสชาติไม่จัดจ้าน ใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านลองชิมแล้วก็ปรับเพิ่มได้ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ 80 กรัมนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้เป็นผงชูรสเนาะ เพิ่มความนัว ผงชูรส 1 ช้อนค่ะ ช้อนไม่ต้องพูนมากนะ ถ้าใส่รสดีไม่อร่อยนะคะ เมนูน้ำพริกอันนี้ต้องใช้เป็นผงชูรสแทน ถ้าใครไม่กินหรือว่าไม่ทานเยอะใส่ไปสัก1ช้อนชาก็ได้ หรือใครไม่กินเลยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ รสชาติกลมกล่อมพอดีเลย ตอนแรกเนี่ยเราก็ผัดไปพอเครื่องปรุงเริ่มละลาย น้ำตาลปี๊บพวกกะปิ น้ำมะขามเปียกอันเนี้ยจะเริ่มเป็นแฉะๆแบบนี้เราก็ผัดเรื่อยๆโดยใช้ไฟอ่อนนะ ผัดให้แห้งนะคะ เดี๋ยวพอเขาแห้งเขาก็จะเริ่มเหนียว แต่กลิ่นเนี่ยหอมๆนะคะ ตัดมาให้ดูภาพตอนที่แห้งแล้ว สีก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นคล้ำๆแบบนี้ พอเราชิมรสชาติใช้ได้แล้ว แล้วก็แห้งกำลังพอดี แล้วก็ใส่กากหมูนะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ยกลงได้เลย กากหมูเราจะใส่ตอนท้ายนะ ไม่ใส่ผัดตั้งแต่ที่แรกนะคะ เพราะว่าจะทำให้กากหมูเนี่ยไม่กรอบไม่อร่อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ยกลงได้เลยนะ อยากให้ทุกท่านได้กลิ่นจังเลยตอนนี้ กลิ่นเขาหอมมากๆเลยนะคะเนี่ย ที่บ้านเนี่ยทำทีไรก็ไม่เหลือนะ แจกให้เพื่อนบ้านด้วย กินกับผักสด บางทีหยำข้าวร้อนๆเนี่ยก็อร่อยนะ หรือจะได้เป็นไข่ต้มสักฟองสองฟองเนี่ย จะบอกว่ามันสุดยอดมากๆเลยค่ะ ทำขายด้วยนะคะ ทำขายก็ขายดีนะ สูตรนี้ค่ะ หวานน้อยเผ็ดน้อย ใครไม่กินเผ็ดก็สามารถทานได้ค่ะ ใครอยากได้น้ำพริกตัวนี้นะคะ สามารถไปสั่งที่บ้านฟ้าได้ ที่บ้านฟ้าเนี่ยแค่เลยทำขายอยู่นะ เป็นยังไงคะ จดสูตรฟังสูตรทันไหม ถ้าไม่ทันเดี๋ยวแค่เลจะทิ้งไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปอีกรอบ ไปจดสูตรกันนะคะ